ไป
ถ่ายออกไป
ไปแล้ว
โอ้ย คนเอาโดน
ใส่ชูชีพนำ อะไรมันดูดอ่ะ ปลา
สูบ ปลา
จุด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 เลย
ท่าเดิมเราอะ
จริงเหรอ มันขึ้นมาได้เหรอ
ใช่ครับ อันนี้มันกลับไป
เหรอ โอ้ หมักเนี่ยก็ไม่บอกนะรถ
เดี๋ยวก็ไปล่อ เดี๋ยวจะเอาไปล่อปลานี่ ลงไปพุ่น ไปบ่ เดี๋ยวไปล่อปลา
นี่เหยื่อปลอมไผเนาะนี่
เออ เบ็ดผู้ใด เบ็ดไผเนี่ย เบ็ดเจ้า เบ็ดเจ้า บ่
เอา เอา เฮ้ย เฮ้ย เออ นั่นน่ะ
ละ อย่าให้เข้าไปทางพุ่นเด้อ อย่าให้เข้าไปป่าพุ่นเด้อ หักออกมาทางพี้ หักออก ดึงออกมาทางพี้ หักปลายเบ็ดออกมาทางพี้
เน็ตเปรียบ
นี่มันดีดน้ำอยู่กับพุ่นเนาะ มันจะเหลือ
ดึงหัวขึ้นไปเลย
ดิ้นบ่
ปลาไม่ฉลาด ยอดความฉลาด
ต้องเอาออกเรือตามเลยนะ
สร้างว่าเดี๋ยว
เอา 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 ตั้งนี้ก็กองท้ายเบ็ด
ที่พี่ตกเนี่ยยิ่งนี่อีก กระเด็นตีลังกาลงไปเลย ขนมลง
มันหลุดไปเลย
ย้อนคันหน่อยนะ ได้ละ ได้ละ แม่นบ่เห็นเลย
ไต่มาพอดีเนาะ มันมีเกิด
ไตเราเป็นคนตักนะครับ ไตเรา
นี่ดูเบอร์13ไอ้เบอร์8
นี่พี่ไตเราครับ พี่ชื่ออะไรครับ
หมายไต๋วิด
ไต๋วิดเหรอครับ
เราจะเฮ็ดลง YouTube ด้วย
ว่า
นี่คือ
หมายไต๋วิด
เอาป่ะ
ปลายี่สกครับ
โอเค
มีเชือกมัดหรือวะ
นี่แหละมันจะกัดแกไอ้เน็ต
เอาเชือกมาเน็ต
เดี๋ยวเชือกมา
สายนั่นไปไหนอ่ะ
คือทั้งคือหน่อยๆมันมีราคา200 300บ่ไม่ใช่เราเอาไว้ใส่พวก
กระติกน้ำมันยังบ่ได้เอาหมดเลย
เอาใส่ไว้ใส่พวกไอ้
ทั้ง60 โลนะครับตกปลา
ผมมีอยู่บ้านแต่ว่าบ่ได้เอามาบ่ได้
ทั้งร้อยก็ได้ทั้ง60 โลก็ได้
ใส่พวกไอ้ซ้อนพวกถ้วยเฮากินไปเลยเนี่ยมันก็ยกขึ้นเลยแล้วเฮาสิเพิ่มยังค่อยเอา
มันต้องเบิ่งงานรักก่อนนี่ไอ้มาเที่ยวซื้อเบิ่งงานรักก่อนว่าหยุดบ่พี่โอบ่
แมนเออกับแมนอยู่นี่น้อยแต่ซ้ำเนี่ย
ก็ซื้อไว้ที่เลยกูสิได้พามา
ปลาเจ้า
ไปไปนั่นนั่น
ไปแล้วไปหลุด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 บ่ต้องเล่นนะครับล่างไว้ล่างไว้ซื้อๆปล่อยมันออกไปก่อนปล่อยมันออกไปก่อนตรงๆปล่อยมันออกไปรถเอาถ้ามันหยุดแล้วค่อยกอกลับครับถ้ามันหยุดแล้วค่อยกอกลับ มันหยุดยังครับ
หยุดแล้วหยุดแล้ว
อ้าวกอกลับเลยกอกลับเอากลับเลย
ขึ้นเรือโลด
ย้อนบ่
ฮะ
ย้อนย้อน
ย้อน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 ครับจังไดก็อย่าให้เขาปลาด้วยครับ
ไปไปไปอีก
กว้างเลยกว้างเลยตั้ง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เรือ
บ่ต้องลงเรือแล้ว
ไม่ต้องไป
ตรงไปไปไป
โอ้มันกอดเลยเด้เนี่ยมันกอดเลย
โอ้ยทุนทุน
ทุนบ่
ทุนทุน
เข้าทุนอีกแล้วบ่ห่วย
ไป
หวานเดี๋ยวไปไปไปก่อน
หนูไม่ต้องไปหรอกไปลงมาอย่าขึ้นไปโอ้ยบ่ไว้คือเก่าน่ะมันกับได้อยู่บ่เป็นหยังหรอก
ปลาอะไร
ปลาเดิม
วะโอ้แต้มที่สามครับแต้มที่สาม
แต้มที่สามอ่ะโอเค
แต้มที่สามครับยี่สกไซส์67ครับผม สายมัน กินน้ำบ่ได้ สายมันใหญ่มันก็ หลายขั้นหมดไปเอา ขั้นเดียวที่ว่า
เออใส่ทิมไว้ เพื่อมันมากันหลาย
เอาแค่ทุนเดียวนี่ เดี๋ยวไปแค่3,000พอ มันจะกินมันก็กินนะ
เออตอนนี้ก็แค่ไทยไอ้ เบ็ดล่อก่อน แล้วเอาไอ้ไปใส่
จะเจอไหม ถ้ากินแต่ทุนนั้นเบิดเลย ฟังนี่บ่กินเลยเนาะ
มันเป็นขวดเป็นนุ่น ตั้งนี้มันจะเป็นร่องคลองปลามันจะเข้ามาทางนี้มันพอทางไหนก่อนมันก็กินทางนั้น
อ๋อ
ปลามันเข้ามาฟังทางปลา
ครับ เพราะมันกินเบ็ดมันก็สิออกไปอย่างเดียวออกไปของเก่ามัน
เห็นว่ามันสิเลียนเข้าตะปลาทางนี้ แต่มันเข้ามาทางนี้มันสิเลียนออกไปพี่
ครับ
โอ้ติดต่อเลย
ไปเลย ย่าเฉยๆ โอ้หิวน้ำ
5 โมงแล้ว แม่โอ้40 45 5 โมงเลย เฮ้ยเฮ้ยเอาเร็วเร็วเร็ว
แต่ว่ามันบ่เข้าฟังนั่นนี่
ไอ้เบ็ดกล้องถ่าย
กล้องติดว่า ผมบอกแล้วมันเข้าทางไหนมันพอทางไหนก่อนกินทาง
กด
ปลาที่ล่ามไว้ครับ ตอนนี้ ล่ามไว้4 ตัว หมายไต๋วิด ครับ
เห็นบ่ไปเอาไฟมาส่องอีก เฮ้ย ไม่เอ็นจะยี่พ่อ ไปแล้ว
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาตกปลาอยู่เขื่อนห้วยโสมง
ตีไม่ตรงนี้บ่
จัดเลย
Find the real, find the real me. So let's go. Seize the feeling. 'Cause you know it's time for the meaning. Now we show we're coming to win it. It's me, it's me, it's me, it's real me. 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 It's me, it's me, it's real me.
นั่งหัวเรือเลย นี่ ของอีหยังเนาะ ฮะ เอาไปวะ โอ้ ปลามันยังอยู่ไกลเลยนะ เอาไม้มานี่ ไม้นี่มันไม้ไผ่ลอยๆ หรอก ใช่ล่ะ โอ้ บ่ใหญ่ปานใด ปลาหักปลายเบ็ดจะให้มันเข้าไปทั้งปลาเนี่ย
โอ้โห
อุ้ย ตุ่นมัน
นะ เข้าทุ่นอีกแล้วบ่
ตุ่นจริง
เข้าดูเข้าดีแต่ทุ่น พันทุ่นอีกแล้ว ลงเรือเลยครับ ลงเรือเลย
มาถอยก่อน ทุ่นนี่ ทุ่นนี่
เข้าทุ่นอีกแล้ว ลังเลย ลังเลย ไปยืนทางบนก็ได้ครับ ไปยืน
เน็ตเข้าไป ตอนนี้เอาเรือออกแล้ว
ตีเตลิด
ปิดก่อนเนาะ มันก็จะบ่ไหวอะ มาแล้วครับ อีกตัวหนึ่ง ตัวที่ 6
ตัวที่ 7
7 วะ ตัวที่ 7 เขาล่องลอยมาแล้ว
ตัวจำเลย
ต้องพายเรือออกไปเอาทุกครั้งเลย รู้สึกว่านะ
นับดูตัว
โอ้ อย่า อย่า ปลาจะหล่น ปลาจะหล่น
ปลาบ่หล่น คนน่ะสิเจ็บ
มาแล้วครับ
ปลาหักปลายเบ็ดจะให้มันเข้าไปทั้งปลาเนี่ย
โอ้โห
อุ้ย ตุ่นมัน
นะ เข้าทุ่นอีกแล้วบ่
ตุ่นจริง
เข้าดูเข้าดีแต่ทุ่น พันทุ่นอีกแล้ว ลงเรือเลยครับ ลงเรือเลย
มาถอยก่อน ทุ่นนี่ ทุ่นนี่
เข้าทุ่นอีกแล้ว ลังเลย ลังเลย ไปยืนทางบนก็ได้ครับ ไปยืน
เน็ตเข้าไป ตอนนี้เอาเรือออกแล้ว
ตีเตลิด
ปิดก่อนเนาะ มันก็จะบ่ไหวอะ ไปแล้วครับ ไปแล้ว คันแทบหักครับ
ไทยข้างๆ ย่างวนไทย
โอ้ย มันพันแล้วอยู่หั้นเลยเนาะ
พันวะ
เดี๋ยวมันอาจจะสี เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน
รู้ยัง รู้ยัง รู้แล้วมั้ง รู้แล้ว สายลอยแล้ว
เห็นเดี๋ยวว่าสายลอยวะ
เอามาทั้งพี่ เอามาทั้งพี่ เออ
โอ้
มาอยู่ มาอยู่ พี่มาตักในน้ำนี่
มารอเลยไอ้เน็ต
บ่แม่นตัวตรงนี้บ่
อย่าเพิ่งลงไป
ครับ ครับ บ่รู้เรื่อง มาแล้ว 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 ย้ายเข้าไปหั่นเด้อ มีแต่ไม้เด้อ
ดึงไปข้างพุ้น ดึงไปข้างพุ้น
พันกันเสี้ยวซะเลย
อันนี้
ว่าเขาใหม่ดีด้วย
อัดมา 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 เอายัง เข้ามายัง
พุ้น ตัวโยกไปทางน้ำพุ้น
ยืนอยู่หั่นน่ะ ยืนอยู่หั่นน่ะ หัก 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 หักไปเดี๋ยว มายัง ออกมายัง
จะได้ยุคใหม่นะครับ
เน็ตอย่าลงไป อย่าไป อุ้ย
พาไปทางป่า
คล้องนะ เดี๋ยวลั่งไว้ก่อน
เห็นแต่คันเดียวอีหลี
ตอนนี้กำลังจะเอาเรือออกไปรับปลาแล้วครับ
สองเฮ็ดไม้ไว้ข้างหลัง
เอาแต่คันเดียวไปคันเดียวให้เนาะ
ไปแล้ว ไตเราจะเอาเรือออกไปรับปลาแล้ว อย่าไปเน็ตออกมามันจะตกน้ำ
ยังไว้ซื่อๆ ได้น่ะ
ครับ ครับ ผมก็งัด ผมก็อัดปลา ผมก็เป็นมันเลย
มันแบบว่ามันยังบ่เข้าอันนั้นนะ งัดบ่ได้
เรือเอ้ย หาเรือเอ้ย คือหมุนไปซั่น
สายเอ็นด้วยนะ
ได้ปลาอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยว ผมถอยก่อน เดี๋ยว ผมถอยก่อนเดี๋ยว ผมถอยก่อน
เอา
เอ้า เรือคือหมุนไปซั่นวะ
เจ็ดมัน
เออ
ไปกับเรือเลยบ่
เดี๋ยวผมออกไปผิดก็ได้ครับ
ได้เห็นแบบๆ อยู่บ่ โอ้ นี่ ยังบ่ลอย
เอาข้างหน้าพี่ บุยๆ อยู่พี่ ครับ ครับ เนี่ย
โอ้
เป็นจังได๋เนี่ย โอ้ย เรือ
มาครับ นะครับ
ได้ล่ะ ไม่
ตัวที่ห้า
เอาเข้าข้างๆกันในคลองนั่นเลย
ครับก็จบทริป2 วัน 1 คืน สำหรับ หมายไตรวิทย์นะครับปลา เดี๋ยวไปถึงท่าเรือก็ เดี๋ยวจะ ให้ดูผลงานนะครับ
หาผลคนหายิ่งถึง
โอเคถ่ายแล้วค่ะ จะพูดอะไรก็พูดได้
เออ
อุ้ยหอนตูด
เดี๋ยวไปต่อ ครับก็สำหรับหมาย ครับสำหรับทริปนี้2 วัน 1 คืนนะครับ นี่ก็ได้งัดไป 11 ทีนะครับ ขาดไป3นะครับก็ได้มา 6 ตัว ก็ทำกินไปนะครับ เมื่อกี้ขึ้นเรือมาก็จับขึ้นเรือก็หลุดไปตัวหนึ่งนะครับ สนุกมากครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับหมายไตรวิทย์นะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรผมจะลงไว้ใต้คลิปนะครับ อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่เพราะว่าผมจองหมายไตรวิทย์ไว้อีกวันที่ 31/1 เดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็เจอกันเดี๋ยวผมจะลงคลิป นะครับผม แค่นี้
โอเค